โอ๊ย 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 โอ๊ย
เอิญ ถ้าพี่ไม่ได้ตัวเอิญน่ะ คนอื่นก็อย่าหวังจะได้
โอ๊ย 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 โอ๊ย
เอิญ นี่เอิญเป็นไรอ่ะ
โอ๊ยเอิญก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันเหมือนมีคนเอาอะไรไม่รู้มาตอกที่หน้าอกกับท้องอ่ะ โอ๊ย
เอิญพูดเรื่องจริงเหรอเป็นไปได้เหรอ
เออ เบสคะวันนี้เอิญว่าเอิญไม่อยากไปไหนแล้วอ่ะ เอิญไม่ไหวอ่ะ โอ๊
เอิญถ้างั้นให้เบสพาไปหาหมอไหม
ย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอิญกลับบ้านเองนะคะ โอ๊ย โอ๊ย
ทำไมมันแปลกๆวะ อยู่ๆก็ปวดท้องแต่ไม่ยอมให้เราพาไปหาหมอ
เบส ทำไมทำหน้าเศร้าๆอย่างนั้นน่ะก็แค่คนคนหนึ่งจากคุณไปเองนะให้เชื่อนะว่าสิ่งดีต้องเข้ามาหาคุณน่ะ
ฝ้าย ทำไมฝ้ายพูดเหมือนว่าฝ้ายรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ หรือว่าฝ้ายไปรู้อะไรมา
เออเปล่าอ่ะฝ้ายก็แค่เดาอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่เบสคิดนะ
แต่เอิญเขาเพิ่งจะมีอาการแปลกๆไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะ ถึงเขาจะดูเปลี่ยนไปอ่ะ แต่เบสก็ยังหาสาเหตุไม่เจออ่ะ ถ้าจะเปลี่ยนไปเพราะเบสอ่ะ เบสว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าที่ผ่านมาเบสก็เอาใจเอิญตลอดอ่ะ
เขาอาจจะไม่เห็นความสำคัญที่คุณทำให้เขาก็ได้นะเขาก็เลยตีตัวออกห่างแบบนี้อ่ะ
หรือว่ามันเป็นเพราะผมจริง
ฝ้ายว่าเราไปหาร้านกาแฟนั่งคุยกันดีไหม
ก็ดี
โอ๊ยกระเป๋าฉัน
นี่ อยากได้เงินทำไมไม่ขอกันดีๆ ขโมยของคนอื่นเนี่ยมันผิดนะรู้ไหม
เออ ฉันขอโทษนะคะมันจำเป็นจริงๆค่ะมันเป็นหนทางเดียวที่ฉันจะต้องทำอะค่ะ
หนทาง หนทางอะไรของคุณกระเป๋าใบเนี้ยมันเป็นของเพื่อนผมคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
คุณอย่าไปกับผู้หญิงคนนั้นเลยนะคะ
ทำไม คุณมีอะไรจะบอกผมกันแน่เนี่ย
คุณดูนี่สิคะ นี่ค่ะ
เอิญ
ต่อไปเนี่ย พี่เบสจะต้องเป็นของฉันคนเดียว ไม่ใช่ของแก ยายเอิญ
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ที่เอิญเจ็บตัว เพราะเรื่องแบบนี้เหรอ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ ว่าเรื่องพวกนี้มันจะมีอยู่จริงอะ ยังไงผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่เข้าใจคุณผิดอะ แล้วก็ขอบคุณมากนะที่คุณเข้ามาเตือนผมไว้อะ ยังไงผมต้องขอตัวก่อนแล้วกัน ต้องรีบจัดการเรื่องนี้ให้จบอะ หวังว่าเราสองคนจะได้เจอกันอีกนะ
ขอบคุณนะคะพี่เบสฝ้ายนึกว่าจะไม่ได้กระเป๋าคืนแล้วอะ ในนี้มีแต่ของสำคัญทั้งนั้นเลยอะ
ฝ้าย ทำไมฝ้ายต้องทำขนาดนี้ด้วย
ทำอะไรคะ
พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าฝ้ายจะเป็นคนวางแผนเรื่องทั้งหมดเนี่ย นี่ไง
ฝ้ายไม่ได้ทำนะคะคือ
คือ คืออะไร พี่ถามจริงเหรอ เอิญเขาทำอะไรให้ฝ้าย ฝ้ายถึงต้องทำขนาดนี้ด้วย
ฝ้ายไม่อยากให้พี่เบสคบกับยายเอิญอะ ฝ้ายทำดีกับพี่มาตลอดอะแต่พี่ไม่เคยเห็นคุณค่าของฝ้ายเลยอะอีกอย่างพี่ชายของฝ้ายอะก็ชอบยายเอิญมาก่อนพี่อีกอะ
พูดอะไร เนี่ย ต่อไปเนี่ยอย่ามาให้พี่เห็นหน้าอีกนะ เราสองคนไม่ต้องเจอกันอีก
พี่เบส
เบส เอิญไม่เข้าใจเลยอะเอิญไม่ได้ไปทำร้ายใครเลยนะทำไมเขาต้องมาทำร้ายเอิญด้วย
บางครั้งจิตใจคนเรามันก็สกปรกเกินกว่าที่เราจะเข้าใจอะ แต่ช่างมันเถอะ คนที่ทำกับเอิญอะตอนนี้เขาคงได้รับผลกรรมแล้วอะ แต่ตอนนี้เราไปตามหาผู้หญิงคนนั้นกันเถอะ ผู้หญิงที่เตือนเบสอะ เบสอยากขอบคุณเขาอะ
ค่ะ